อินทรีเหลืองค่ะ ปลาร้าน่ารักเหมือนกันแม่ ไปกันต่อ
อุ้ย หลุด
หลุดเลยอยู่
กางเกงเดี่ยวไง
ไป เฮ้ยซ่อมแซมก่อน
เออเราโดนอีกแล้วอ่ะละเมิด เมิดอะไรวะ เราทำอะไรผิด
โอ้โหพี่เมียมันน่ามากเลยวะเขาพูดทำไม
เราพูดแบนเหรอ
เอา
ลูกค้ารอแป๊บนึงนะแม่หนูซ่อมแซมน้องก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ๊ยทำไมขาจังเลยวะ ช่วยชีวิตอินทรีเหลืองแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าตอนนี้น้องเป็นแผลกำลังพันขาค่ะ4-5 ส่วนนะคะ
ตัวนี้เป็นเอวยืดล้วนนะคะลูกค้าเอวยืดล้วน 2,500 บาทเดี๋ยววางไว้ให้น้องๆก่อน
2,500อีกแล้วราคาน่ารักอีกแล้ว
ใช่ สม็อกหน้าสม็อกหลังสม็อกข้าง
อ่ะไปกันต่อลูกค้า4-5 ส่วนเอวยืดล้วนป้ายอินทรีเหลืองค่ะลูกค้าดูมากับพาราน่ารักน่ารักนะจ๊ะลูกค้า2500ค่ะลูกรีวิวเหลือเพียง
2300ค่ะพี่
จัดไปค่ะซื้อลดอีกปะเนี่ย
ต้องมีสตินะ ไม่ได้ลดแล้วราคาพิเศษแล้วจ้า
นี่คือลดแล้วจริงๆเราไม่ขายราคานี้
มีแต่ตัวรีวิว 2,300
อุ้ยเราวัยรุ่นก็ชอบใส่นะ
ดูดิใช่
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบใส่แบบ
คิดถึงใคร
ลินินลินิน
คิดถึงพ่อเอ
เออ
สวยมากลูกค้าจ๋า
จริงแล้วเขาก็จะใส่กับเสื้อเอวลอยบ้างไม่ก็เป็นเสื้อตัวใหญ่ๆไปเลยอ่ะ
ดูดิ
ใส่กับ LSS ได้เลย
เดี๋ยวหนูลองใส่ให้ดูเนี่ย LSS จะเป็นเสื้อคล้ายๆกับที่หนูใส่นะคะลูกค้าเป็นเสื้อไหมพรมเนาะออกหลายๆทรง
ใช่ อุ้ยเท่ว่ะ เน็ตบ้านแล้วใส่กับผ้าใบอ่ะพี่
สเปนเด็ดก็มีนะคะน้องเป็นสเปนเด็ดกับคอตตอนนะลูกค้านะลีนินมีด้วย
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรพี่เปิ้ล
ผ้าสเปนเด็ดจ้ะ
อุ้ยลูกค้าอันนี้คือโซะมากเห็นปะ
มันยืดตามตูดได้เวลาหนูนั่งรับก้นเลย
ดูดิลูกค้าพอใส่ปุ๊บอะนี่หนูใส่กางเกงอีกตัวหนึ่งนะ
อ๋อ
เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ
สวยอะ
อุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวลองเลย
สวยอะ อุ้ยสวยมาก
หนูใส่ไม่ได้ลูกหนูตัวเบามากบางมากลูก
อ๋อ
ดูดิลูกค้า
หนูใส่ไม่ได้แน่นอนลูก
มา ลูกค้าสวยมาก
ค่ะอุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ใส่ให้ดู ดูดิเขามีความเป็นเหมือนกางเกงขายาวที่เป็นคาโก้อะ
เออสวย
มันเป็นแบบทรงแบบแมวอะ
มาจับ แต่สวยอะ
ทรงแมว
ทรงแมวคือยังไงอะ
สวยมาก
ลูกค้า F ค่ะ
สวยมาก
หมายถึงหนู F ตัวนี้ค่ะ
นี่สเปนเด็ดอีกแล้ว
อุ้ยสวยอ่ะชอบอ่ะอยากใส่อ่ะ
แต่
แต่มันใส่ไม่ได้
US อะลูกค้ามันจะมีไซส์ใหญ่มากกว่า
ลูกค้า
ถ้าลูกค้าชอบไซส์แบบน้อง
ใช่ ไปจีนเลย
พริกเนี่ยต้องไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจีน
หนูพยายามกินให้ใหญ่
ลูกค้า
ๆ แล้วนะ
ดูดิ สวยมากโอ้ยพี่เปิ้ลสวยอะเท่อะ
อุ้ยโอ้
สวยมาก
ดูดิ
ใส่กับเสื้อตัวนี้สวยเลยอะ
ลูกค้าสวยมาก แม่จ๋ารีบ F ได้เลยนะ น่ารักเลยนะคะ ยกกระสอบ 2500 45 กิโลไหมคะตัวนี้
Yes sir.
45 กิโลลูกค้าอินซีเหลือง
ลูกรีวิวเหลือ
ดูดิ
2300 พี่
โหถามจริงไม่คุ้มยังไงก่อนพี่สาว
อุ้ย
ประมาณ150 ตัวจากกระสอบน้อง 45 กิโล
สีแดงแรงดีพี่ที่เห็นมันขายาวเพราะว่าหนูตัวสั้นนะ พี่ใจเย็นๆนะ
จริง
มันไม่ใช่
แม่จริงๆในนี้หนูแจ้งก่อนนะคะ ทุกๆกระสอบหนูเลยจะเป็นคละไซส์นะคะ ลูกค้าเป็นคละไซส์แม่เอาไปทำราคากันได้แน่นอน
ลินิน
ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าจะตัวเล็กเกินตัวใหญ่เกินหนูมีทุกไซส์แม่เอาไปค้ากันเลยนะคะ
ใช่ ยืดด้วยเห็นป่ะพี่
ใครยังไม่เคยลองเนี่ยแม่ต้นทุนแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ 2500 ค่ะลูกค้า พวกของน้อง US อะลูกค้านางมีแบรนด์เยอะนะแต่ว่าอะไป
ว่าน อุ้ย
search เอาดูไปทำราคากันดู
เห็นปะ ชมพูบานเย็นกับชมพูแหววแหวว
อันนี้มีเชือกแบรนด์ด้วยลูกค้าสวยมาก
น่ารักอะ
ลินินดำสวยมาก น้องเป็น cotton ลินิน แล้วก็สเปนเด็ด3ผ้านะลูกค้า
คุ้มค่าราคาประหยัดต้นทุนน่ารักมาก
ว้าย ให้เขาเรียบหน่อยนะ สวยมาก
สวยมาก เนี่ย
สวยจริง
มันก้านแบบอย่างเงี้ย
ลูกค้าต้องแบบให้โอกาสน้องเรียบก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องแบบคลีนนิดนึงก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีแม่
เอาแค่เรียบก็พอสวยแล้ว
จริง จริงๆ ลูกค้าเอาไปแค่รีดก็ได้นะคะ มันก็สวยแล้วนะ
ลินินดำอีก
ถ้าหนูใส่น่าจะใส่ได้สองข้างในขาเดียว
อ่ะ ลูกค้า
มีไหมตัวนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ตัวนี้ไหนก็ไม่รู้
ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
สวยมาก
เนี่ยไซส์พี่เนี่ยใส่ได้สวยเยอะมากเลยอ่ะ
ลินินลายสวยจังเลย
ลูกค้าเป็นแบบเป็นไซส์แบบคละไซส์นะแม่เป็นคละไซส์นะ
ลินินลายจ้ะ
ดู สวยมากลูกค้านางอ่ะ มีเชือกด้วยเอวยืดด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย ใส่แล้วแบบจะหลุดอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าแบบเผื่อใส่ของหนักเนาะในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลัวว่าแบบเวลาเราเดินหรืออะไรแม่มันมีเชือกให้คุ้มมาก
ว้ายตัดผิวมากตัดสีผิวมากสีเนี่ยอ่ะพี่ดู
ต้องหย่อน
แม่ดู
เห็นปะ สีแขนสว่างขึ้นมาเลยอ่ะ
ดู
สวยอ่ะ
สวยอ่ะ เออ เอาเป็นว่ามันสวยอ่ะ
ใช้คำว่าเปลืองอ่ะ เปลือง ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากอ่ะ
เออ
ยาวไปลูก
ดู
ใครอยากดูงานอะไรเพิ่มบอกนะ
ใส่นอน
ใช่
เห็นคอมเมนต์ไหมเนี่ย
ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปตลาด ใส่ไปวงไปวัดได้เลยพี่
เพราะมันเลิศมันเลิศ
รีวิวมีส่วนลดเหลือ 2,300 บาทจ้ะพี่
อ๋อไม่มีคนอ่าน
เออลืม
ลูกค้าขอโทษทีค่ะ
รีวิวมีส่วนลดนะเหลือ 2,300 บาทตัวนี้เป็น 4-5 ส่วนเอวยืดนะคะ
แม่รับแจ้งได้เลยนะ
อุ๊ยสีนี้ก็สวยว่ะ
ขนส่งเดี๋ยวหยุดยาวนะพี่สั่งงานอะไรได้สั่งไปก่อนเลยรีบรีบสั่งรีบขายเลยนะใช่
รีบเก็บต้องรีบเก็บแล้วนาทีนี้
พรุ่งนี้ร้านหนูหยุดเพราะฉะนั้นพี่อยากได้อะไรเอาไปเลยนะคะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะได้ส่งไปเลยรอบแรกกำลังขึ้นของแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
แม่แม่ ไปแม่แม่โยนยอดกันได้เลยนะคะ
ตัวเนี้ยเป็น 4-5 ส่วนเอวยืดเอวยางล้วนนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นพี่จ๋าไปเวลาขายวัดแค่สะโพกพอเข่าเอวไม่ต้องสนใจสะโพกเข้าได้เอวเข้าได้แน่นอน
ใช่เอวได้สะโพกได้ใส่ได้เลยเนี่ยแม่อันเนี้ยตัวเนี้ยปกติหนูใส่กางเกงวานไซส์ L นะคะลูกค้าเนี่ย ลูกค้าใส่ได้เลยสบายสบายเลยสวยมาก
เอ้ยแต่ ทอไม่มัดก็ไม่หลวมนะ ไม่หลวมขนาดนั้นนะ
ใช่ไม่ได้หลวมลูกค้าแต่ว่าเราเก็บให้มันสวยเนาะลูกค้า พาราน่ารักแม่
น้องเป็นคอตตอนลินินสเปนเด็กจ้ะ
ได้แบบจึ้งๆอ่ะ คือรวมผ้ากันเลยกระสอบเดียวคุ้มเลยเนาะพี่แป้งเอ้ย
ไม่มียีนไม่มียีนอย่างเดียวจ้ะ
พี่แป้งไหนอะ
เออ
แป้งอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่แป้ง
มองเลยยะ ไหว
พี่เนี่ย ลืมราคาเออยังไม่เท่าไหร่นี่ลืม
เรียกชื่อพี่ดิ
อยู่กันมานานแล้วนะ
ตายละ
ว่าไงจ๊ะพี่แป้ง
ไหวไหมเนี่ย
พี่แป้งเป็นไงจ๊ะ
สวยอ่ะ
ยาหมดหรือเปล่าคะลูก
อุ้ยนี่นี่นี่
หนูเพิ่งกินก่อนขึ้นไลน์นะไปกันเลย
ตัวนี้ เขามีความเนี่ย เห็นว่ามันเป็นจำๆอ่ะ เป็นผูกโบที่ปลาย
ตลกอ่ะ
น่ารักอันนี้วัยรุ่นใส่ลูกเมื่อกี้
ขา ใช่
ใส่ทุกรุ่นอ่ะแม่ อะ
อุ้ยลินินเยอะว่ะ
รวมผ้าลูกค้ารวมผ้านะคือคุ้มมากเมื่อกี้หนูใส่สเปนเน็ตไปแล้วสวยมาก
แม่เห็นลีนินหลายตัวแล้วเนี่ยนี่ก็ลีนิน
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ก็ใช่ไหมพี่เปิ้ลนี่ใช่ไหม
เนี่ยลีนิน ต้องดู เนี่ยลีนินอยู่กับพี่เนี่ยหมดเลยชื่ออะไร
เนี่ย
ชื่อพริก
ดูดิ พี่อ่ะดูป้ายอ่ะหนูเอาป้ายให้ดู
อันนี้ใครใส่ได้พริกใส่ได้ปะ
เห็นปะ
ไม่ได้ พี่ปูใส่ได้
นี่หนูใส่ให้ หนูว่ามันเป็นไซส์กางเกงตามหา
กางเกง
อันนี้พี่นี่ใส่ได้พี่พริกใส่ได้ เป็นเอวยืดล้วนค่ะลูกค้าขา
สวยนะ
อ่านบ้างหรือยังคะ
อ่านไปถึงส่วนลด
อ่ะแล้วค่ะ
พี่เหรอคะ
ไหมส่วนลดมีไหม
อุ้ยพี่เนี่ยตัวนี้สวยนี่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 
เธอใส่ได้ใส่เลย
ใส่เลย
เธอใส่ได้เลยใส่เลย
อ่ะเดี๋ยวห
น้องเป็นทรงเอวสูงนะคะลูกค้า
นูใส่ตัวนี้ให้ดู
แต่พริกไม่รู้ว่าใส่ว่าจะสูงได้ถึงไหนเพราะนางแบบ
เรีย
ใช่น้องตัวเล็ก
ตรงไปหมดเลย3 ส่วน4ส่วน5ส่วน6ส่วน
แม่ หนูอะ ใส่กางเกง L เลยนะอุ้ยสวยอะพี่เปิ้ล
สวยมาก
ดูดิพอเราใส่ใช่ป่ะมันจะรับแบบรับก้นลูกค้ารับก้นเวลานั่งเอยยืนเอยก็จะแบบ
ไหนจะทำท่านั่งสิลูกท่านั่งลงมาขึ้นจากเห็นไหม รับสวยมาก
ไม่มีความเข้ารู้
สวย ดู
รวยรวยสวยสวย
ลูกค้า สวยมาก
รวยสู
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่เปิ้ลสเปนเน็ตใช่ไหม
จะเป็นเด็ดปะ
อันนี้จะเข้า ลูกเข้าทรงเข้าตัวนะคะ
พี่ น้องพริกใส่นี่คือลินินจ้ะ
เห็นปะลูกค้าหนึ่งกระสอบคือคุ้มมากๆนะคะเอาไปในราคา2500แต่
สวยมากเลยอ่ะ ลูกรีวิวเหลือ
เอาไป
2300พี่
ใช่แม่ถูกมากใครอยากได้รีบเก็บนะคะ
ก็รออยู่ค่ะพี่สา
อุ้ยลายดงลายดอกอ่ะ
พี่สาพี่สาอยู่มีจ้าพี่สาจ๋า พี่สาคะ
รอฉันรอเธออยู่ลองแค่นี้พอเดี๋ยวลิขสิทธิ์
แม่จ๋าแม่จ๋า
ร้องไม่ได้แม่รู้
อ๋อ
ร้องต่อไม่ได้แม่รู้จ้ะ
แม่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
แม่แม่
พี่ๆจ๋า
แม่แม่ถามงานนี้กันพอหนูเปิดแม่แม่ไม่ดูนะ
อ๋อหนูงอนแล้ว
ใช่แม่แม่หายไปไหนแม่หรือว่าเราต้องเรียกพี่พี่
อุ๊ย พี่จ๋า
สวยมากนะ
พี่สาวจ๋า
เนอะ
มีเดทเด็กไหมคะวันนี้
เด็กๆเหรอ
จ๋า เด็กๆเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วนะ
ไม่กี่ลูกใช่แล้วเปิดไปเอางงพอเปิดไปปุ๊บไปหมดเลยเหรอ
จะหมดแล้วนะ ใช่นั่นน่ะ50 ลูกเลยแค่นี้แหละ
แรงมาก
ดูดิโล่งเลย
เก่งปะ
เนี่ยแหละพอเราเปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละไปหมดเลยทีเนี้ย
ลีนินมาอีกแล้วแม่ลีนิน
พี่วิลาวันรับรีวิว
วู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
แม่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่บอกว่าอย่าบ่นได้ไหมกำลังดูอยู่เอฟแล้วขอบคุณมากนะคะแม่ค่ะ
แม่ราคาคือแบบ น่ารักอะ
ลีนิน พี่สวิตตาชอบ
รีวิว23หูคุ้มมาก
อย่า
สวยแบบนี้เลย
ดูอันนี้เขามีความเล่นขาเห็นปะมีความเป็นเนี่ย
คือนางแบบว่า มีลีนงรีนินอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
อุ้ยสีชมพูหวานแหววหวานใจมากอ่ะ
อันนี้ลีนินเลยอน รวมลูกค้าบางตรงก็เป็นผสมผสมกันไปนะหุ้ยแต่ว่าสวยจริงอะดูดิใส่อย่างเงี้ยรู้สึก
เดี๋ยวต้องไปหาเอฟกางเกงแบบนี้มาใส่บ้างละ
แม่จริงๆมันไม่ใช่แบบว่าต้องแบบเป็นแบบของแบบแม่บ้านนะหนูบอกให้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาใส่กันนะ
ใช่วัยรุ่นใส่กันเยอะนะ
วันนี้รีวิวเดทเด็กไหมคะ
เด็กๆวันนี้ไม่ได้เปิดค่ะแม่
เด็กๆไม่ได้เปิดแม่ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้ามันยังมีอยู่หนูเปิด
จะเปิดใช่
เพราะว่าเนี่ยเหลือไม่
เหลือไม่ถึง
ประมาณ 5 ลูก
ใช่เหลือประมาณ5 ลูกเองแม่
หลวยๆเลย
ถ้ามันยังเหลือหนูจะเปิดให้เพราะว่าหนูเพิ่งเปิดเราเพิ่งเปิดก่อนหยุดไปเอง
ขอเปลี่ยนงานเปิดนิดนึง
วันหนึ่ง
ปลายแอปเปิลยังเหลืออีกหลายงานยังไม่เปิดเลยนี่
อัปเดตหนูใช่น้องแอปเปิลหนูยังไม่ได้อัปเดตกันเลยนะคะลูกค้าใครที่แบบว่ายังไม่เคยดูงานอ่ะก็อยากให้แบบ
ลายเนี้ย
ไลค์กันก่อนเปิดงานกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วัยรุ่นเขากำลังชอบใส่ลายจุดๆอ่ะ เขาเรียกลายอะไรนะพี่เนี่ย
ปูกระดอด
เออเนี่ยวัยรุ่นเขากำลังฮิตกันใส่เลยลายจุด
ใครบอกไข่จิ้งจกตีตูดนะ
เออ เห็นป้าลายดงลายดอก
สวยสวยมาก
ลายไข่ไดโนเสาร์ลินินอีกแล้วลินินเยอะ
ดูดิ ลูกค้าสวยมากนะ
วันนี้เปิดงานอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะลูกค้าที่หนูเปิดไปแล้วเมื่อกี้
จะเปิดคลิปมาต่อจ้ะ
จะเป็นตัวกางเกงสเวตเตอร์นะคะหรือว่ากางเกงจ็อกกิ้งนะคะเปิดไปแล้วเรียบร้อยลูกรีวิวไปแล้วสวยมากแบรนด์โคตรเยอะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเปิด
โอ้ยสวยมาก จริง
4-5 ส่วนนะคะลูกค้า
เอวยืดล้วนเอวยืดล้วน
เอวยืดล้วนเป็นป้ายของอินซีเหลืองนะคะแล้วก็รายการต่อไปนะคะลูกค้าจะเป็น เสื้อคริสต์มาสนะคะลูกค้า
คริสต์มาส โอ้ยลูกค้าซื้อตอนนี้คริสต์มาสออกดีมากราคาก็น่ารัก
ใช่ ราคาน่ารักมากเดี๋ยวมารอชมกันนะคะลูกค้าลูกนี้หนูขออนุญาตเปิดไปเรื่อยๆก่อนแม่เขาไม่ได้สั่งเก็บเนาะ ไม่ได้สั่งเก็บพูดแปลกๆว่ะไม่ได้สั่งเก็บ
ค่าหัวเท่าไหร่คะ
แม่ดูดิ น่ารักมากนะเป็นรวมผ้ากระสอบนี้ใครอยากได้เอา 4-5 ส่วนหนูบอกเลยแม่เอาไปลงตลาดยังไงก็ขายได้ต้นทุนอะลูกค้าประมาณถึง10
ลินินมาอีกแล้วสวยว่ะ
บาทป่ะพี่เปิ้ลประมาณ 10 บาท 12 13 บาท12
ประมาณ 12-13 บาทจ้ะ
13 บาท45 กิโลแม่
ประมาณ 150 ตัวจ้ะ
ได้งานแบบนี้เลยนะน่ารักจึงๆไม่ต้องรอแบบเธอคำว่าแบบแม่บ้านอะมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแบบ
แม่รถออกแล้วนะลูก ลูกไปแล้วรอบนึงนะ
ใส่สบายมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
แบบ เก่าๆแต่แบบเนี่ยสวยนะแม่เป็นแบบแฟชั่น
พี่โต้งเอาเขาไปส่งไหนก่อนนะพี่โต้งค่ะ
แฟชั่น
มีไปภาคอีสานก็มีค่ะแล้วก็ไปใช่
อีสานไปแล้วเหรอ
แม่
ค่ะ
วินี่นินสวยมาก
รถหนูออกแล้วรอบหนึ่งนะคะหนูตัดอีกรอบหนึ่งไม่เกิน 3:30 เอ้ยไม่ใช่ 3:30 3:20 แม่ดันได้เลยนะคะอยากได้ยอดเหมือนกันแม่หนูอยากขายมาก
เพราะว่าพรุ่งนี้หนูหยุดไง
พรุ่งนี้หนูหยุดหนูอยากให้ลูกค้าสั่งสินค้าวันนี้เพื่อที่เราจะส่งวันนี้เลยก่อน
ร้านหยุดนะคะ
3:30 ให้อาเลสุด 3:30 ไม่เกินนี้แม่
เดี๋ยวงั้นส่งอีกทีนู่นวันพุธเด้อ
ใช่ ส่งอีกทีหนึ่งวันพุธเลยนะคะลูกค้าวันพรุ่งนี้หยุด1วันนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่เข้าบ้านเขียวหนูฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะคะหนูจะมีจัดกิจกรรมนะคะสระแอจอจานกอไก่พรุ่งนี้เอาอีกแล้วพรุ่งนี้เอาอีกแล้วแม่
อาแจกอีกแล้วเหรอ ขนลุกแจกค่ะ
แจกบ่อยจังอะเธอ
ตลอดใครอยู่ในกลุ่มก็น่าจะรู้เนาะหนูจะมีกิจกรรมแจ้งกันอยู่ตลอดนะคะหรือว่าเป็นการใช่ใหญ่มากเอาชื่อพี่แป้งใช่ไหม
ของร้านหน้าใหญ่จัง ชื่อพี่แป้งเหรอ
เปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ดูดิ
ใครชอบสเปนเด็ดนี่ชอบเลยเอวยืดด้วยผ้ายืดด้วยสบายๆใส่แล้วสบายมาก
แม่ จริง คุ้มมากอ่ะพูดแค่นี้เลยแล้วก็แบรนด์เยอะเหมือนกันลูกค้าเอาไปลุ้นๆกันได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ
ลูกค้าตัวนี้ลูกค้ารอกันเยอะมากนะเอาจริงๆของเพิ่งลงเลยนะคะลูกค้าใหม่ๆ
ในทุกๆกระสอบแบบมีอยู่แล้ว เนี่ย ใช่ของเพิ่งลงเราอ่ะพยายามแม่เวลาแม่ขอมาเราพยายามจะเปิดให้นะคะไม่ต้องห่วงหนูจะไล่เปิดให้อาจจะแบบถ้ายังไม่ได้แบบตอนนั้นเลยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางรายการอ่ะลูกค้าพองานใหม่มาหนูอยากเปิดให้ลูกค้าดูก่อน
ว้าว
ลายเสือลายใ
ว่างานเป็นยังไงนะจ๊ะ
สเปคเช็คสเปค
จ
ใช่เพราะว่า
อยากมาอะไรพิมพ์มานะ
คือเราแบบไม่ได้แบบว่าเอามาแล้วขายไปเลยเนาะพี่เปิ้ลเราอยากแบบว่าเปิดดูงานกันเหมือนกันว่าสวยไหมถ้าไม่ได้ก็เราอาจจะไม่ได้เอาเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย่เพราะเราต้องเช็คของนะจ๊ะแม่
ใช่ ใช
confirm ได้เลยสั่งร้านหนูนะ QC แล้วจ้า
สวยอ่ะ
อุ้ยลินิน
ดูดิ
เนื้อผ้ามันดีอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ
พี่สวยจริง เนี่ยลูกค้าแบรนด์เยอะนะ
เห็นปะ มีความมัดเอวอ่ะเดี๋ยวหนูมัดให้ดู
สวยอะ ไปอย่างรวดเร็วด้วยความไวแสงอ้าว โทษอีก2ตัว สวยมาก
เอาสีแสบตาไปก่อน
แม่ดูดิ โอ้โห แล้วคืออะไรเอ่ยลูกนี้สีสันก็เยอะเหมือนกันเนาะ แม่ตัวนี้
เอาโชว์งานสีไปก่อนนะแสบตามาก
หนูขออนุญาตโชว์งานสีก่อนนะคะ ลูกค้า
ปักด้วยนะลูกค้าค่ะ ปักทั้งตัว
แป๊บนึงนะ
ระวังมันหล่นค่ะ
ลูกค้า น้องน่ารักมากดูสีก่อน อุ้ยมันหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกค้าดูเพราะว่ามันไม่เล็ก
ลูกค้าดูสีไปเนาะ
US มันไม่เล็ก
ไม่เล็กนะลูกค้าไซส์ไม่เล็กนะ
อันนี้หนูเอาไม้แขวนแบบคอเขาเรียกอะไรไหลตกมาเนาะมันเลยแบบดูเหมือนใส่ไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่มันเลยแบบ สวยนะคะลูกค้ามาดูงานกัน ลูกค้าสวยน่ารัก ดูสีดิ แบรนด์เยอะด้วยนะคะ ลูกค้ารับแจ้งง่ายเลยนะ หนูมีลูกใหม่นะคะ25นะแม่25 25นะคะ ลูกค้า ดูดิ งานน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ลูกค้าเป็นรวมผ้านะ ตัวนี้กระสอบนี้จะเป็นรวมผ้าค่ะ ลูกค้าจ๋า ใครชอบเอาไปนะคะพาราน่ารักค่ะ ลูกค้าน้ำหนัก 45 กิโลตกต้นทุนต่อตัวประมาณ 12 บาทแม่ แบรนด์ออกเยอะนะ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ดีเลย เนี่ย เป็นคลาสไซส์นะลูกค้าอัน standard ก็ประมาณไซส์หนูลูกค้าไซส์ L L XL มีแน่
พอแสบตามาก
ๆดูดิ ลูกค้าสวยเลยอะ บางตัวมันหลุดไหมหนูอาจจะชูแบบนี้นะแม่ สวยมากอ่ะให้ดูลายกันไปก่อน อุ้ยอันนี้น่ารักเลยแหละ โอ้ซาร่า ลูกค้าดูดิ
แม่นออกอีกแล้ว
ให้แบรนด์เยอะ
พี่อันนี้มา
ลูกค้าเอาไปคือคุ้มมากอะ
งานอะไรคะขออีกรอบ
ตัวนี้ใช่ไหมคะลูกค้าเป็น 4-5 ส่วนเอวยืดนะคะ ลูกค้าป้ายอินซีเหลืองนะคะ ลูกค้าสวยมาก อันนี้เป็นสเปนเน็ตจะเป็นคล้ายๆกับทรงที่หนูใส่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นในกระสอบเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ตั้งแต่ต้นไลฟ์ลูกค้าไปลองดูได้เลย หนูเปลี่ยนหลายตัวมากนะ
ลูกค้าเหมาหมดแล้ว4-5ส่วนเอวยืดจ้ะ
จริงเหรอ
โอ
เรียบร้อ้ย
ประมาณ
ยหมดแล้ว
ขอบคุณ
กี่ตัว
นะคะพี่
ค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้เหรอคะลูกค้ามีไหมอะ
ประมาณ150
ฮะ ประมาณ130ค่ะลูกค้าบวกลบนะ120 130บวกลบจ้ะแม่ ตัวนี้น้ำหนัก45กิโลอะไรเอ่ย เปิด1ลูกลูกค้าเหมาหมด
150 ลูกค้าเหมาหมดแล้วค่ะ4-5ส่วนเอวยืดลูกค้าค่ะเดี๋ยวดูแค่คริสต์มาสต่อนะ
ขอบคุณค่ะ ไหวไหวไหว แม่อย่าดูรายการต่อไปนะคะแป๊บนึงพี่ ดูดิแม่ สวยมาก ก็คือสมคำร่ำลือ แบบ รอแล้วแบบว่าสมการรอคอยอะลูกค้า ยกกระสอบลูกค้า2500หนูไปหมดแล้วนะ ดูงานกันไว้เผื่อหนูมีสินค้าเข้าเพิ่มนะคะ ลูกค้าเผื่อหนูมีสินค้าเข้าเพิ่มพี่เอาสีชมพูมาให้หนูก่อน
เสื้อดำแฟชั่นมีอีกไหมคะ
มีจ้ะสวยมากเสื้อดำแฟชั่นเราอะเธอวันนั้นที่เราเปิดอะ
ใช่หนูลงคลิปไปแล้วค่ะเรียบร้อยนี่นะสวยมาก
คือสวยมากนะลูกค้ารหัส BB นะ 2,900 2ลูกลดอีก300พี่ซื้อเลยพรุ่งนี้หนูหยุดนะพรุ่งนี้หนูหยุดนะคะ หน้าร้านหยุดเนาะลูกค้าค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะหยุดยาวนะเพราะฉะนั้นแม่สั่งเลยเนาะรายการงาน Apple หลายรายการจับคู่ลด300 บาทได้เนาะลูกค้าอยากดูคริสต์มาสต่อไหมคะ
งานนี้เท่าไหร่คะ
ลูกค้าอยากดูต่อไหม
ตัวนี้
งาน
2,500 บาทกระสอบ45กิโลนะคะมันจะประมาณ130ตัว 140เนาะประมาณนี้
อะไรนะ
แต่ว่าหมดแล้วลูกค้าเหมาหมดแล้วจ้ะ
ลูกค้า ใช่ต้นทุนคือน่ารักมากประมาณ12-13 บาทแม่
ลูกค้าเหมาหมดแล้วตอนนี้มีเอวคละ
ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้คือน้องหมดแล้วนะคะ
มีเอวปกติเอวคละนะคะลูกค้าขาป้ายอินทรีเหลืองแบบนี้เนาะ
ป้ายนี้นะหนูรบกวนนะแม่แม่แจ๊บแจ๊บป้ายเอาไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวของมาจะได้
ลูกค้าเหมาแล้วค่ะหลังบ้านลูกค้าเหมาแล้ว
แจ๊บแจ๊บป้ายเอาไว้ก่อนนะแม่ของมาจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับงานตัวนี้ค่ะกางเกง4-5ส่วนป้ายอินทรีเหลืองค่ะลูกค้าพาราอยู่ที่ 2500 ตอนนี้ ของหมดเรียบร้อยค่ะ
ของหมดแล้วค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าเหมาแล้วหลังบ้านเนาะ
ใช่ลูกค้าเวลาหนูไลฟ์ขึ้นไลฟ์อะบางทีพวกแม่ค้าอาจจะไม่ได้มาเมนเนาะแต่ว่าลูกค้าเขาอะ F กันหลังบ้านนะคะรบกวน
เสื้อยืดดำมีค่ะพี่
พรุ่ง
พรุ่งนี้เข้า
ลูกค้าอยาก
นี้เข้ามาเอาที่ร้านได้ไหม
เอาของ
ได้
ครับ
พรุ่งนี้
รีบ
พรุ่งนี้
ร้านหยุดค่ะพี่อดา
inbox รีบโย